สวัสดีครับ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกา แนว street fashion ที่ตอบโจทย์และสไตล์เป็นที่สุด ต้องจัดตัวนี้เลยครับ Dziner รุ่น R สาม มาพร้อม box set สุดพรีเมียม และใบรับประกันเลยนะครับ หน้าปัดดีไซน์เรียบหรู ไม่ซ้ำใคร ซึ่งแสดงเวลาแบบ สอง ระบบ คือแบบเข็มและแบบดิจิตัล นอกจากนี้ยังแสดงวันเวลารายสัปดาห์ และจับเวลาได้ในเรือนเดียว สุดยอดไปเลยครับ มาดูตัวเรือนกันบ้างนะครับ ตัวเรือนทำจากสแตนเลสแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้อเงาสลับด้าน ให้ลุคหรูหรา และคลาสสิกในเรือนเดียวนะครับ ตัวเรือนรมดำอีกชั้นหนึ่ง เพิ่มความดุดัน ย้ำนะครับว่าไม่ขึ้นสนิมตลอดอายุการใช้งานแบบนาฬิกาเกรดถูกๆแน่นอนครับ ไฮไลท์ของรุ่นนี้อยู่ที่กระจกเป็นแบบ mineral crystal ตัดแสงสะท้อนกระจกแบบนี้นะครับ ปกติจะอยู่ในนาฬิการาคาหลักหลายพันบาทเท่านั้นนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้กันน้ำลึกได้ถึง สามสิบ เมตร ใส่ว่ายน้ำได้สบายๆ รับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนครับ มาทดสอบความแข็งแกร่งกันเลยครับ Dziner รุ่น R สาม เรามีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ คือสีแดง สีดำ สีเงิน และสีไทเทเนียมนะครับ ระวังของปลอมนะครับ heydude watch เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้อง ทุกเรือนมาพร้อมใบรับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี หากมีปัญหาเรามีบริการสั่งซ่อมศูนย์ให้เลย ในกรณีสินค้ามีตำหนิ หรือมีปัญหาภายใน เจ็ด วัน เรายินดีเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยนะครับ ซื้อกับตัวแทนบริการหลังการขาย สบายใจแน่นอนครับ ทั้งหมดนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เราไม่ขายจัดไป หนึ่งร้อย ชั้นแรก หกร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรี สั่งเลย หกร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรี สั่งเลย หกร้อยเก้าสิบ บาท จัดส่งฟรี น้องๆรอให้บริการอยู่นะครับ